สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่นะครับแหมวันนี้เราก็มาขึ้นมะพร้าวใหญ่กันแล้วนะครับ สวัสดีครับ กับมะพร้าวใหญ่นะครับ คนครับมารับชมครับต้นนี้ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ต้องหลบไปไกลๆครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวมันจะลอยมาครับมารับชมเราจะได้สักกี่ลูก ครับขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ สุดคันพอดีอาจารย์ สุดคันนี้ไง หมดต้นนี้เลยเดี๋ยวคุณค่าคันนั้นไม่มีคุณค่ามาฝั่งนี้เลย โอเค เออ ครับมารับชมกันไปได้สักกี่ลูก โอ้โหแต่ยังไม่ถึงเดี๋ยวก็เลยครับท่านผู้ชม สูงไม่สูงไม่รู้โอ้โห เห็นลิบๆเลยครับ เราพบประกบมะพร้าวใหญ่แล้วนะครับชมหน้าชมตากันไปก่อนครับ ระวังรอลูกมะพร้าวหล่น นี่ครับ เดี๋ยวจะเบื่อชิบ มาแล้วครับลอยมาแล้ว โอ้โหหนึ่งลูก มาหนึ่งลูกแล้วครับหายเงียบไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห มาแล้วครับมิดน้ำไปเลยครับท่านผู้ชม น้ำน้อยหรือไงครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แทบอันใหญ่ไม่ได้เหรอ มา เลอ เฮ้ย เดี๋ยวปิดลงมาโลกไง มันไม่โผล่เว้ยมองไม่เห็นตอนนี้มันไม่โผล่เนี่ย ทำเยอะเลย มันไม่โผล่ให้เห็นนะ เนี่ย ไม่โผล่เลยอาจารย์ มันลงมาเหอะ ลงมาเหอะ เฮ้ยมันไม่โผล่อะดิมันมองไม่เห็นเลย โผล่ลงมาทีแรกก็ไม่โผล่เลยสองสามอันนะ